สวัสดีทุกคนนะครับ ผม CurSEdzxz นะครับ comp นี้คือ comp ที่จะเก่งที่สุดในตอนนี้นะครับ เท่าที่มีเก่งที่สุดจริงๆ ผมไม่เคยโกหกนะครับ ว่า comp มันเก่งที่สุดเยอะจังพี่อะไรอย่างเงี้ยคือทุกครั้งที่ผมแนะนำ comp ไป มันจะเก่งที่สุดเท่าที่ผมรู้จริงๆ แต่ comp ในเซตนี้มันงอกใหม่ทุกวันนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่ามันงอกใหม่ทุกวันนะครับ แล้วก็ผมจะต้องพูดเสียงเบานิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือตี 4แล้วนะครับ แล้วก็ ห้องนอนกับห้องทำงานผมมันอยู่ในห้องเดียวกันนะครับ แล้วแฟนผมนอนไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องพูดเสียงเบานิดนึง ถ้าเกิดว่าได้ยินไม่ชัดก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ หลักๆในบอร์ดนี้นะครับ ก็คือเราจะเล่น reroll เคลกับแซกเหมือนที่เราเคยเล่นมาเมื่อก่อนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากบอร์ดตัวของ 6 จังกานอตนะครับ เป็นเล่นเป็น 6 เรทแทนนะครับ เพราะว่ามันแรงมากๆ คือณตอนนี้บอร์ดไหนที่จะเก่งที่สุดในเกมได้อะจะต้องมีวารัสนะ เหมือนกับ patch ที่แล้วที่บอร์ดที่จะเก่งที่สุดในเกมจะต้องมีวอลลีแบร์นะครับ เพราะฉะนั้นวารัสคือตัวละครสกปรกโสโครกใน patch นี้นะ คือตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ คือมันเป็น patch ที่ frontline ถึกๆมันตีกัน แต่ว่าวารัสเนี่ยมันยิงไปทะลุข้างหลังได้ แล้วมันเอายันตายได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เลยเก่งมากๆ แล้วก็มีหลาย fight มากๆนะครับที่ damage ของ 6 เรทเนี่ยเยอะกว่าทั้งเคลแล้วก็ทั้งวารัสนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ 6 เรทเนี่ยเก่งมากๆ สมมติว่าเพื่อนๆเจอบอร์ดอูเดียแอดใช่ไหม แล้วสุดท้ายแล้วมันเหลือแอดกับอูเดียแค่ 2 ตัว มันจะไม่ติดแทงนะครับ เพราะว่าตัวของเรทอ่ะมันจะยิง skill เข้าไปซึ่ง damage มัน 3,000 ก็มีบ้าง 2,000 3,000 4,000 ก็มีบ้างนะครับ คือมัน one shot เลย ถ้าเกิดว่าแบบ fight มันยื้อจนถึงแบบสุดๆแล้วอะเนาะ แต่ว่าหลักๆที่ต้องมีเลยคือต้องมี item เคลแล้วก็ต้องมี item วารัสด้วยนะครับ ก็คือเราจะต้องมี item ตัว damage ให้ครบนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะทำ damage ให้ได้ ส่วนแซกเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรา tempo มาไวมากๆ จนเราขึ้นเลเวล 9 ได้แน่ๆเนี่ย คาซันเต้ 2 ดาวมันใช้แบกได้แน่ๆแล้วนะครับ แต่ว่าการที่เรา roll หาแซกให้มัน 3 ดาวไปด้วยเลยเนี่ย ผมมองว่าการ roll ดาวหาแซกที่เลเวล 5 ง่ายกว่าการ roll ดาวหาคาซันเต้ที่เลเวล 8 นะครับ แล้วมันทำให้เรา stable กว่าเยอะด้วยนะครับ เพราะว่าแซกเป็นตัว 1 บาทที่ไม่มีบอร์ดไหนใช้เลย นอกจากบอร์ดนี้นะครับ นอกจากบอร์ดนี้ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเจอ 3 ดาว ผมเล่นไป 3 ตา ผม roll hit ทุกทั้ง 3 ตานะครับ แล้วก็ความเล่นยากของบอร์ดนี้มีแค่อย่างเดียวเลยคือ item นะครับ ต่อให้เคลจะ 3 ดาวแล้วแซกจะ 3 ดาวแล้ว แต่ถ้าเราไม่มี item บอร์ดนี้จะยังไม่เก่งนะครับ เคลต้องมี item นะ กุนซู JG ต้องมี 2 ชิ้นนี้นะครับ ใน build นี้เคลเราจะไม่ออก Archangel จะไม่ออกกันเบสนะครับ จริงๆกันเบสออกได้ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยดี เพราะเราเล่น 6 เรทอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวของ Power Rate เนี่ย เราอยากที่จะ burst damage แรงๆนะครับ เราอยากที่จะ burst damage ให้มันแรงๆนะครับ เพื่อที่จะให้มันได้เผากดดูไม่ได้นะแต่เพื่อให้มันได้ทำ damage แรงๆนั่นแหละนะครับ ส่วน flow ของเกมเนี่ย มันเล่นง่ายมาก เพราะว่าไอเทมของวารัสเนี่ยใส่ได้ทั้งมาซาฮาแล้วก็ใส่ได้ทั้งจิน ทำไมถึงใส่ได้ทั้งมาซาฮาไอเทมวารัสอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่าไอเทมวารัสไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ก็ได้นึกออกไหมครับ คือไอเทมวารัสมันเป็นอะไรก็ได้ เราค่อยมาหา IE เปลี่ยนทีหลังก็ได้ สมมติเราทำไอเทมแบบนี้มาในช่วงกลางเกม เพราะเราไม่อยากทำ IE เพราะว่ามาซาฮาถือของใช่ไหม เราก็ ค่อยเอา IE มาใส่ ค่อยหา IE มาใส่อีกทีก็ได้นะครับ เพราะว่าจินจริงๆก็ถือได้ สมมติเราทำไอเทมเซตเมื่อกี้มา มีตาหนึ่งผมถือไอเทมเป็นแบบนี้เลยนะ ซึ่ง มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เพราะว่าขอแค่มันมี damage แล้วก็ไปให้ถึงวารัสแล้วก็มีไอเทมวารัสให้ได้เนี่ย บอร์ดนี้เก่งที่สุดในเกมนะครับ เก่งที่สุดในเกมเลย ไม่มีบอร์ดไหนเก่งกว่าบอร์ดนี้แล้วนะครับ ใน patch นี้ณตอนนี้นะ patch ที่มีอยู่แล้วณตอนนี้ไม่มีบอร์ดไหนเก่งกว่าบอร์ดนี้นะครับ ถ้าคุณเล่นมาถูกไม่มีบอร์ดไหนเก่งกว่าบอร์ดนี้ ผมจะเสริมให้นิดนึงแล้วกัน ผม ไม่ได้อวดเก่งนะ แต่ว่าการที่ผมบอกว่ามันเก่งที่สุดมันเป็นเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมบริหารทุกๆอย่างมา ด้วยดี เพราะว่า ผมเล่นมาทั้ง3เกมนะครับ ผมเล่นมาทั้ง3เกมนี้นะผมเล่นมา3เกมนี้นะครับ ถ้านับจริงๆเนี่ย ผมที่1ทั้ง3เกม ถ้าเอาจริงผมที่1ทั้ง3เกมนะครับ เพราะว่าตานี้ผมเจอหลีซิน3ดาวนะครับ ผมเจอหลีซิน3ดาวคือ ผมหาแล้วแหละแต่หาไม่เจอนะครับ เจอหลีซิน3ดาว แล้วถ้าสังเกต augment ผมเหี้ยมาก augment econ ล้วนเลยนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยจริงๆไม่คิดว่าจะได้ cash out ด้วยนะ แต่ว่า มันได้ cash out เพราะมันเก่งจริงๆครับ บอร์ดนี้เก่งจริงๆ คือเรื่องของ augment น่ะ ถ้าเกิดว่าคุณฮิตคุณการันตีว่าคุณฮิตแน่ๆ ขึ้นเวล9ได้แน่ๆ ก็หยิบไอเทมมาให้เล่นง่ายก็ได้นะครับ อย่างตานี้ผมหยิบ econ ล้วนถูกปะ แต่ตานี้ ผมหยิบไอเทมล้วนครับ นึกออกไหมคือผมที่ผมบอกว่าผมเล่น Golden อ่ะผมจะไม่หยิบ Combat Augment นะครับ ผมจะไม่หยิบ Combat Augment เพราะว่าถ้าพูดตรงๆเลยคือคนในล็อบบี้บริหารทรัพยากร ไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเรา ลบ RNG ในเรื่องของไอเทมแล้วก็ในเรื่องของการเงินที่เราจะลบไม่ฮิตได้เนี่ย ยังไงเราจะได้อันดับดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยพยายามที่จะหยิบแค่ Augment ไอเทมกับ Econ เพื่อไม่ให้ผมเล่นเกมไม่ได้นะครับเพื่อไม่ให้ผมเล่นเกมไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราหาที่ 1 ได้อยู่แล้ว หรือให้ต่อให้บางทีเรามี Combat Augment มา เราก็โดนเขาทำ3ดาวอยู่ดีนะครับเราก็โดนเขาทำ3ดาวอยู่ดี เพราะงั้นเล่นให้มันไม่ bot flow ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมที่ 1 แล้วนะครับ แต่ว่า โดน ride 3ดาวนะครับ อันนี้ผมถือไว้แล้วตัวหนึ่งด้วยนะสังเกตว่าผมหยิบแค่ Augment Item กับ Augment Econ นะครับ ผมไม่หยิบ Augment Combat เลยในการเล่น Golden Spatula ในเซตนี้นะณ Environment Lobby แบบนี้นะ ผมไม่หยิบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเกมที่ผมได้1จริงๆแล้ว 2 เกมข้างล่างที่ได้ที่ 2 ภาพเดียวกันนะครับ ก็คือเละหมด แต่ว่าผมอยากให้ดูเกมนี้เพราะว่าผม H up กับ comp ที่ผมบอกว่ามันเก่งที่สุดเมื่อ 2 วันที่แล้ว ซึ่งมันเก่งที่สุดจริงๆนะครับ แต่ว่า comp นี้เก่งกว่าแล้วนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ห้องนี้เนี่ย มี Challenger 4 คนครับ มี Grandmaster 2 คน ซึ่งเป็นห้องที่ดีนะครับ ที่จะทำให้รู้ว่า comp นี้มันเก่งจริงๆใช่ไหมนะครับ แต่จริงๆแล้วผมดูแล้วมันเก่งอยู่แล้วนะครับ มันเก่งแน่ๆอยู่แล้ว แต่ว่าเพื่อยืนยันให้เพื่อนๆนะครับ เชื่อว่ามันเก่งจริงๆ คือผมอะไม่อยากใช้คำว่า comp นี้เก่งที่สุดในเกมบ่อยเว้ย แต่ comp นี้เก่งที่สุดจริงๆครับ comp นี้เก่งที่สุดจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้มันคือ comp จิน sniper จริงๆนะครับที่เก่งที่สุด หลักๆก็เนี่ยครับประมาณนี้ ห้องนี้เป็นห้องปูนะ ซึ่งเหมาะมากๆนะครับ ห้องนี้เป็นห้องปู เพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยผมมองว่าพออยู่แล้ว ผมเลยพยายามหยิบ augment item มานะครับ ไปครับ คือผมก็ roll ปกติอะไรอย่างเงี้ยแหละเนาะ ส่วนในเรื่องของเลเวลว่าตัวไหนลงอะไรบ้างเนี่ย พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงโพยย้อนหลังไปให้นะครับ แต่คลิปนี้อาจจะลงก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ผมไปทำธุระนะ พรุ่งนี้ผมไปพากย์ จักรวาลหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ระหว่างทางพยายามเล่น tempo มาให้ได้ทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็หา item เรื่องของ tempo ในเกมไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ ให้ดูตอน stage ให้ดูตอน phase 5ก่อนดีกว่า ตอนที่ยังไม่ได้6 rate ก่อนดีกว่าให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยระหว่างทางที่เรายังไม่ได้เนี่ยเห็นปะผมก็ทำนาชอโชจิน คือผมเอาให้มัน tempo เพราะว่าผมอยากขึ้น9ให้ได้แค่นั้นแหละนะครับ ประมาณนั้น แล้วตรงนี้คือผมกำลังจะขึ้น9ได้แล้วก็ทุบทิ้ง item ระหว่างทางตรงนี้ก็คือผมลงไปเลย5 rate ไปเลยนะครับ เพราะว่าคาซานเต้เนี่ยมันมี2ชีวิตมาช่วยแทงได้นะครับ ต่อให้มันไม่ได้เป็น6 rate แต่ก็ลงไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เจอบอร์ดแอดจะ lag นิดนึงนะครับ ช่วงตอนนี้ยังสู้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ยังสู้ไม่ได้ยังเจอบอร์ด เรายังไม่ได้ complete บอร์ดนะ อันนี้ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าผมจะขึ้นเลเวลดีไหมกลัวหาวารัสไม่เจอนะครับ
For tranquility.
ก็ลงเอา Protector ไปก่อน แล้วก็หาวารัสไม่เจอจริงๆครับ เพราะเงินมันน้อยเกินนะ ตอนแรกจะไม่ขึ้นนั่นแหละนะครับ แต่เคลเนี่ยผมอยากให้เป็นเซตนี้นะ เป็นเซต burst damage นะครับ เพราะมัน heal อยู่แล้วนะครับ มัน heal อยู่แล้ว อันนี้คือ rate 5นะครับ อันนี้คือ rate 5ดู damage จากเผ่ามันนะครับ damage จากเผ่ามันคือ 8,000 นะครับ เนี่ย item อันนี้ผมก็ยัดเลยนะครับ รอให้วารัสแล้วได้วารัสแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะถอดของวารัส ส่วนตัวละครที่เราลงเนี่ยเป็น Aatrox กับ Udyr ผมว่า work แล้วนะ จริงๆแล้วมันสามารถเปลี่ยนไซร่ามีหลายสำนักที่แบบเล่นเป็น Poppy Jinx อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมมองว่าไม่จำเป็นนะครับผมมองไม่จำเป็น ไม่มี item ใส่ให้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเราเล่นตัวละครที่มัน low budget ที่มันราคาถูกๆ เพื่อให้เราขึ้นก้าวไปหาวารัส2ดาวอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างนั้นดีกว่านะครับ เล่นตัวราคาถูกๆไปเลยนะครับ เพราะว่า key หลักของผมสำหรับผมมันคือเคลวารัสแล้วก็ตัวแท้ง1ตัว อาจจะเป็นแซก3ดาว หรือว่าคาตันเต้2ดาวก็ได้ เพราะว่า บอร์ดมัน damage แป๊บเดียวไปนะครับ แต่ว่าถ้ายิ่งมีแซกถึกๆก็ยิ่งเก่งนะครับ ผมเลยพูดเรื่องผลไม้นะครับ ผลไม้ผมเล่นมา3เกมนะครับ ได้ Over 9000 ทั้ง2เกม แต่เกมที่ผมได้ Hero Arc ผมว่าเก่งที่สุดนะครับ Hero Arc คือได้ damage amp ตามเลเวลที่เราขึ้นนะครับ ตามเลเวลของเรานะครับ ผมว่า Hero Arc เก่งที่สุด เจอบอร์ดแอดแม่งโคตรแรง นี่ครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ รออัปเกรด ถ้าอัปเกรดวารัส2ปั๊บ แล้วก็คารันเต้2ก็คือ complete board แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดู fight ไม่แพ้
Your skill against mine.
fight นี้แพ้อะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้ เนี่ย ก็เจอบอร์ดนี้นะ บอร์ดนี้คือบอร์ดที่ผมบอกว่ามันเก่งที่สุดในเกมนะครับ fight นี้แพ้เพราะว่าผมยืน เคลกับ วารัสคนละฝั่งกันนะครับ แค่นั้นไม่ได้โฟกัส fight เนี่ยยืนไม่ได้โฟกัส fight จริงๆแล้ววารัสอยู่อีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ เพราะว่าวารัสเนี่ย target backline แต่ว่าตัวของมาซาฮาเนี่ยต้องอยู่ฝั่งเดียวกับเคลนะครับ จะได้แบบช่วยกันตัดเลือดช่วยกัน burst damage อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ผมตระหนักได้แล้วนะครับ ว่ามันต้องอยู่ฝั่งเดียวกันนั่นแหละนะครับ ผมก็เลยย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกัน คือถ้าเกิดว่าเราแพ้ damage เราขาดดูขาดๆเนี่ยให้ลองเอา damage 2ตัวมายืนติดกันนะครับ มันจะเป็นการแบบฆ่าอีกฝั่งหนึ่งไปเลยแบบช่วยกันฆ่าไปเลย damage มันจะไม่ล้นไม่ขาดนะครับ นี่ผมเร่งเวลานิดนึงแล้วกันนะครับผมต้องรีบไปนอนด้วยอันนี้ขอรีบอัดหน่อย เพราะเดี๋ยวยังไงอย่างโพยอย่างละเอียดเดี๋ยวผมจะลงตามให้นะครับ หลังจากคลิปนี้ลงไปแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู damage อันนี้คือบอร์ดที่ฮิตทั้งหมด อันนี้คือบอร์ดที่เก่งที่สุด ผมมั่นใจว่านี่คือบอร์ดที่เก่งที่สุด ถ้าไม่ได้เจอบอร์ดผม หรือไม่ได้เจอ3ดาว ยังไงเขาชนะล็อบบี้แน่นอนครับ item เขาดีทุกอย่างดีหมดครับ แต่คือมันปิด damage ไม่ได้ด้วยครับ เพราะว่าเคลมันดูดเลือดครับ บอร์ดเรดมันดูดเลือดครับ นี่คือ damage ที่เลดทำ นี่คือ damage จากเผ่านะ 12,000 นี่คือจากเผ่านะครับ คือผมเล่าไทม์ไลน์ comp นี้ให้ฟังก่อน น้องแอดมินผมเนี่ยส่งมาให้ผมนะครับ ส่ง comp นี้มาให้ผมตั้งแต่เมื่อ 2 วันที่แล้ว แล้วบอกว่าเก่งมากพี่ทำไหม แต่ผมบอกว่าไม่ทำมันปัญญาอ่อน เพราะว่าภาพที่ผมเห็นคือแซกซูมอีกแล้ว ภาพที่ผมเห็นคือแซก3ดาวเคล3ดาว แต่มันขึ้นเวล10นะครับ แต่พอมาเล่นเองเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นเวล10ยากครับ ผมขึ้นเวล10ได้ทุกเกมด้วย ถ้าผมไม่ต้อง roll ดักตัวอื่นนะ เพราะว่ามันแทบไม่ต้องใช้เงินแล้วครับ พอเรา roll เคล roll แซกเสร็จปั๊บ หรือถ้าเราหยิบอมินิคอนมา มันขึ้นเวล9เวล10ชิลเลยครับ เพราะบอร์ดมันถูกมากนะ บอร์ดมันถูกมากนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ เท่าเดิมครับ damage จากเผ่า 12,000 damage เคล 14,000 คือ damage แม่งโคตรแรง แล้วมันไม่ติดแผงหลังด้วย ด้วยความที่วารัสด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของไอเลดด้วยนะครับ เลดมันจะทำ damage 3 ตัว เพราะฉะนั้นถ้ามันเหลือ unit 3ตัวก็โดนทุกตัวนะครับ backline บางทีโดน damage ทีเดียว 4,000 นะครับ มีอยู่ footage แต่ว่าผมคงไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ ขี้เกียจ ไอ้2เกมก่อนหน้านี้มีช็อตหนึ่งที่แอดมันโดน one shot เลยนะครับ ตอนที่มันเหลืออยู่แค่กับอูเดียเนาะ เพราะฉะนั้นบอร์ดนี้ผมการันตีเลยนะครับ ในวันที่ 30 สิงหาคมนะครับ patch 15.3 Golden Spatula comp นี้คือ comp ที่เก่งที่สุดในเกมนะครับ รับประกัน ถ้าเกิดว่าคุณเล่นแล้วคุณทำทุกอย่างถูกต้องหมดตรงเงื่อนไขที่ผมบอกนะครับ ซึ่งผมเล่นไป 3 เกม จริงๆแล้วผมสามารถใช้คำว่าผมที่ 1 ทุกเกมได้ ถ้าเกิดว่าแบบ ผมเจอตัวละครที่มันต้องดักอะ่ะผม roll ดักทุกตัวนะ ที่เขาจะ3ดาว เพราะว่าผมอยากรีบเล่นได้ footage รีบนอนเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้นะครับ นี่ครับ <coughs> คือ ผมที่ 1 ทุกเกมอะเอาจริงแม่งไอ้นี่มากครับ เนี่ย เห็นปะชนะ23แพ้9จริงๆคือแบบ ผมชนะเขาแล้วแหละ แต่เขาได้3ดาวนะ ผมถือไว้ตัวหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้หนักอยู่ แต่ว่าจริงๆผมกลับมาชนะแล้วอันนี้จริงๆผมกลับมาชนะแล้ว แต่ว่าเขามีคนนี้ได้4บาท3ดาวก่อนนะครับ แล้วก็คนนี้ได้5บาท3ดาว แต่ว่าระหว่างทางเนี่ย บอร์ดผมเนี่ยกลับมาตบหมดแล้วนะครับ กลับมาตบหมดแล้ว คือมันชนะทุกบอร์ดแหละ ผมมั่นใจว่ามันชนะทุกบอร์ด แผงหน้าโดนเคลโดนเผาเลดนะครับ ส่วนแผงหลังก็โดนวารัสแล้วก็โดนเผาเลด คือแม่งเละเทะเลยเว้ย แล้วก็แซกก็ถึกเพราะว่า6เลดมันช่วยฮิว ขนาดแซกในบอร์ด6จังกนอตยังถึกเลยนะครับ แซกในบอร์ด6เลดมันจะไม่ถึกได้ยังไงนะครับ แล้วก็ตัวของคาซันเต้ก็คือ2ชีวิต ใส่ item เพิ่มเลือด item ที่มันมีผลอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือเก่งเลยนะครับ หลักๆ คือบอร์ดนี้ได้เป็นบอร์ดที่เก่งที่สุดในตอนนี้นะครับ ผมมั่นใจมาก 100% ส่วนไซล่านะครับ ไอ้ต้นไม้ของมันก็เอาไปวางไว้เป็น frontline นะครับ ไม่ต้องวางเป็น backline เพราะว่า damage เราพอแล้วนะครับ เอาไปยืนเป็นแทงค์ให้มันเร่ง cast เร่งอะไรอ่ะไปยืนเป็นแทงค์ให้เวลามัน cast มันเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยเอานะครับ ส่วนวารัสสิ่งที่ต้องมีคือโชจินกับ IE นะครับ โชจินต้องมีนะ บางครั้งถ้าเราไม่มีโชจิน เราจะ one shot backline ไม่ได้นะครับ ใน cast แรกมันจะทำให้ mana มันลดไวไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า สู้ไม่ได้จากการที่ปิด damage แผงหลังไม่ได้ ถอดผลไม้ของแซกนะครับ มาหา Doom Barrage ให้กับวารัสหรือว่าก็ พีซี อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเอาความเร็วโจมตีมาเป็น damage อันนั้นมาให้วารัสแทนได้นะครับ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าปิด damage แผงหลังไม่ได้แล้วแพ้นะ แต่คือถ้ามันได้บอร์ดนี้คือมันไม่มีบอร์ดไหนชนะแล้วเว้ย เพราะว่า บอร์ดนี้มันคือบอร์ดที่ cap ที่สุดแล้วครับใน patch เนี่ยบอร์ดของอันดับ2อ่ะแล้วคือบอร์ดเขาเป็นแบบนี้คือมัน cap สุดแล้วนะมันไม่มีบอร์ดไหน cap กว่านี้แล้วครับ เขามี PC Shot ด้วยนะครับ แต่ว่าก็คือไม่ไหวกับบอร์ดนี้อยู่ดีนะ เพราะว่า damage มันล้นกว่ากันเยอะมากนะครับ โอเค หลักๆก็ประมาณนี้ พูดเสียงเบาแล้วก็กล้องมันกระดิกกระดิกไปมาก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลงโพยให้ตามหลังนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ แล้วก็ตอนที่ทุกคนดูคลิปนี้อยู่ ผมอาจจะพากย์ การแข่งขัน รอบ semi-final อยู่ในเกมของอีกจักรวาลหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปติดตามดูผมกันได้นะครับ ผมมีวิเคราะห์เกมอะไรพวกนั้นให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวลงโพยให้นะ เจอกันจ้า จุ๊บๆ และหากใครนะครับที่ต้องการโปรแกรม Emulator เล่นเกมมือถือบน PC นะครับ ผมแนะนำเป็น LDPlayer นะครับ พาร์ทเนอร์ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการเล่นเกมโทรศัพท์ ต้องการเล่นเกมมือถือบนคอมพิวเตอร์บน PC นะครับ LDPlayer ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ลื่นเร็ว แล้วก็ลื่นไหล smooth มากๆนะครับ เพื่อนๆจะไม่ lag แน่นอนนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราปรับสเปคให้มันตรงกับคอมพิวเตอร์ของเราเนาะ มีเกมมากมายครับผมให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หากเพื่อนๆจะเล่น Golden Spatula บน PC นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นใน LDPlayer เนี่ย เพื่อนๆสามารถปรับ shop นะครับ ให้มาอยู่ข้างล่างได้ด้วยนะครับ โดยการที่เราปรับโปรแกรม LDPlayer เนี่ยให้เป็น Tablet View นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการเล่นเกม Golden Spatula ผ่าน Emulator LDPlayer นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ description ข้างล่างนะครับผมก็เพื่อนๆสามารถไปกดลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ